สำหรับพี่น้องที่ต้องการต้อนรับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาเป็นผู้ช่วยในชีวิตของท่าน ให้ดำเนินชีวิตก้าวไป โดยมีพระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยทรงนำอยู่เสมอในทุกเรื่องในทุกปัญหาในชีวิตของท่านขอให้ท่านถ่อมใจลง และเปิดใจออก ใจจดจ่อกับสวรรค์ และอธิษฐานด้วยความเชื่อความศรัทธา ตามข้าพเจ้า ข้าแต่พระเจ้าผู้สูงสุด ขอพระองค์ทรงเมตตาข้าพระองค์ ขอให้ลูก ได้รับการยกโทษความบาป ที่กางเขนของพระองค์ ขอพระองค์ทรงเมตตา เสด็จมาอยู่กับลูก ในตอนนี้ ลูกขอเปิดใจถ่อมใจลง ต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ จากสวรรค์ เข้ามาในชีวิตของลูกเดี๋ยวนี้ และนำลูก แก้ไขปัญหา ในชีวิตของลูก ในทุกสิ่ง ขอยกโทษความบาปของลูก ในอดีตและปัจจุบัน ให้หมดสิ้นไป และให้ลูก ได้รับพระคุณความรัก ความเมตตา การอวยพระพรจากพระองค์ มาสู่ชีวิต และครอบครัวของลูก ให้ได้รับ ความสุขสำราญ และได้รับความรอด จากพระองค์เถิด ลูกเชื่อวางใจในพระองค์ ขอพระองค์สำแดง ในใจให้ลูกสัมผัส กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระเจ้า ผู้ทรงยิ่งใหญ่ในสวรรค์ สร้างมนุษย์และทุกสิ่ง ขอให้ลูกได้สัมผัส และขอให้ลูก ได้เห็นแสงสว่าง เห็นสัจธรรม ความจริงของพระองค์ด้วยเถิด ขอองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เสด็จมา บัพติศมาลูก ด้วยไฟของพระองค์ตอนนี้ ขอสัมผัสลูก และขอองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เจิมลูก แตะต้องชีวิตลูก ศีรษะลูกตอนนี้ ให้ลูกได้รับการเจิมจากพระองค์ และประทานความสามารถต่างๆให้กับลูก ในการที่จะ ดำเนินชีวิตและรับใช้พระองค์ และขอไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะชำระจิตใจ ให้โลกบริสุทธิ์ ให้โลกมีแต่สันติสุขของพระองค์ ขอเสด็จมาสัมผัสลูก ให้ลูกได้สัมผัสพระองค์ด้วยเถิด ขอองค์พระเยซูคริสต์เจ้ารักษา โรคในชีวิตลูกให้หายเป็นปกติ และปลดปล่อย จากอำนาจซาตานสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ให้หมดสิ้นไป ให้ลูกมีชีวิตใหม่ โดยการบัพติศมา ด้วยไฟของพระองค์ด้วยเถิด ขอพระคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูคริสต์เจ้า และขอพระโลหิตที่กางเขน ล้างบาปลูกให้หมดสิ้นไป ขอชำระ ความทุกข์ต่างๆในใจของลูก ในชีวิตลูกที่มีอยู่ ปัญหาต่างๆที่มีอยู่ ในชีวิตของลูก ขอพระโลหิต พระเยซูคริสต์เจ้าที่กางเขน ชำระให้หมดสิ้นไปด้วยเถิด ขอพระเจ้าแห่งความรัก ประทานความรัก เข้ามาในจิตใจของลูกเดี๋ยวนี้ ให้ลูกได้รับความรักความเมตตา ของพระองค์ในจิตใจ และมีจิตใจที่มีสันติสุข มีความรักความเมตตา และไม่มีความทุกข์ในจิตใจ ขอพระองค์นำออกไปด้วยเถิด และขอพระเจ้าผู้ทรงสถิตบนสวรรค์ อวยพระพรลูก ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดชีวิตที่อยู่ในพระองค์ ขอพระเจ้าทรง สอนทางของพระองค์ให้ลูก ให้ลูกเข้าใจในฝ่ายวิญญาณของพระองค์ ในการเข้าสู่ ชีวิตความทุกข์ความสุขในพระคริสต์ ลูกขออธิษฐานต้อนรับพระองค์ ด้วยความถ่อมใจ ด้วยความเชื่อ ด้วยความรักในพระองค์ ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เมื่อท่านลืมตาขึ้นและเห็นแสงสว่างของพระเจ้าในใจและตาใจของท่านเปิดแล้ว ขอให้ท่านอธิษฐานเป็นส่วนตัว ไม่ว่าก่อนนอนหรือตอนเช้าหรือทุกเวลากับพระองค์อยู่เสมอ และขอให้ท่านที่จะขอการทรงนำจากพระองค์ในทุกเรื่องที่จะนำพาก้าวต่อไปในส่วนตัวในการดำเนินชีวิตกับพระองค์ขอพระเจ้าอวยพระพรท่าน ที่จะนำท่านเข้าสู่คริสตจักรของพระองค์เข้าไปสู่คริสตจักรที่ดีที่ดูแลท่านได้ และเกิดผลที่ดีในฝ่ายวิญญาณของท่านได้ และจะเติบโตไปกับพระเจ้า เปลี่ยนจากคนเก่าเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น จากคนบาปเป็นคนชอบธรรมมากยิ่งขึ้น โดยการยกโทษการทรงนำของพระองค์เริ่มชีวิตใหม่กับพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านให้ประสบผลสำเร็จและมีสันติสุขในพระคริสต์ตลอดไป และรับความรอดของพระองค์หลังจากความตายไปอยู่สวรรค์ที่สวยงามของพระองค์ที่มีแต่ความสุขสำราญไม่มีความทุกข์เลยในอนาคตที่จะมาถึง แต่โลกเก่าที่บาปใบนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านครับ ขอขอบคุณพระองค์ทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน หากพี่น้องท่านใดอยากจะติดตามข่าวสารในช่องนี้ขอให้ท่านกดคำว่าติดตาม และกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆลงจาก YouTube และกดคำว่าแชร์เพื่อแบ่งปันคลิปนี้ให้แก่พี่น้องและเพื่อนๆของท่าน และกดที่รูปภาพหัวใจสีแดงต่อจากนั้นให้ท่านกดคำว่า playlist ด้านบน เพื่อจะฟังดูและใช้งานคลิปต่างๆในการนมัสการในการอธิษฐานกับพระเจ้าทุกวันในช่องนี้ Anyone who would like to follow the news in this channel, please press the word, press subscribe, press the bell, press the share, and press profile picture, and press playlist for listen, watch, use various tips to worship, pray with God every day. God love you and God bless you. Good luck.